ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคซอมบี้ไปทั่วทั้งเมืองฮโยซาน ความหวังในการรักษาในตอนนี้ครับ ก็แทบจะริบหรี่ทางเดียวที่อาจจะพัฒนายารักษาได้ก็คือแล็ปท็อปเครื่องหนึ่งที่อยู่ในห้องแลบวิจัยครับ ที่โรงเรียนฮโยซานเอง ที่เป็นเจ้าของโดยคุณครูอีครูวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ ผู้คิดค้นไวรัสซอมบี้นี้ขึ้นมาครับ และถ้าหากทางศูนย์กักกันได้รู้เข้าถึงเรื่องนี้แล้วแล้วก็ เขาจะต้องส่งทีมเก็บกู้มาเอาแล็ปท็อปเครื่องนี้อย่างแน่นอน ความหวังของนักเรียนในโรงเรียนนี้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยอาจจะกำลังเกิดขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้ หลังจากที่พวกเขาครับพลาดฮอลำแรกไปแล้วคำถามคือนักเรียนกลุ่มนั้นจะสามารถเอาชีวิตรอดไปจนถึงศูนย์กักกันได้หรือเปล่า สวัสดีครับ ผมหมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Netflix อย่างเรื่องมัธยมซอมบี้ใน EP ที่ 9 กันแล้วครับ ใครที่ไม่ดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่กวีนำสามารถปีนกำแพงของตึกโรงเรียน ขึ้นมาถึงในส่วนของดาดฟ้าได้เป็นที่เรียบร้อย เขาก็ไม่รอช้าสิครับ พุ่งเป้าเข้าไปจัดการกับชองซานในทันที ด้วยความโกรธแค้นฝังหุ่นที่มีต่อกันมานาน แต่ก่อนที่กวีนำจะฆ่าเขาเนี่ยยังไงก็ต้องเอาลูกตาของชองซานกลับคืนมาให้ได้ก่อน มันเลยทำให้เพื่อนแต่ละคนของเขาครับ ก็เลยเข้าไปช่วยชองซานนะสิในการต่อสู้กับกวีนำที่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีจำนวนคนที่มากกว่า ก็ยังคงไม่สามารถต่อกรกับพลังของคนที่เป็นเซียวบีได้อยู่ดีครับ กวีนำนั้นแข็งแกร่งเกินไป ก็เลยได้บอกกับทุกคนว่าถ้าใครไม่อยากตายเนี่ยก็ไปจากดาดฟ้านี้ซะ ทิ้งชองซานไว้ที่นี่เพียงคนเดียว แล้วฉันจะปล่อยทุกคนให้รอดชีวิต แต่กลับไม่มีเพื่อนคนไหนครับที่ทิ้งชองซานไปแม้แต่คนเดียวนำราที่เห็นแบบนั้นพลังเซียวบีในตัวเธอครับก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเข้าไปจัดการช่วยสู้กับกวีนำได้อย่างสูสี ก่อนจะร่วมมือกับเพื่อนๆคนอื่นครับจับเขาทุ่มตกจากดาดฟ้าไป โดนขนาดนี้แล้วถ้าถามว่าเขาตายไหมคำตอบคือกวีนำก็ยังคงไม่ตายอยู่ดีแหม่โคตรอึดเลยครับ ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของศูนย์กักกันกันบ้าง ที่ทางผบ.ใหญ่ของที่นี่ครับ ก็ได้รับรายงานจากนักวิจัยไวรัสที่บอกว่าเชื้อที่อยู่ในตัวของจุนแจนั้น นักวิจัยไม่เคยเห็นรูปแบบอะไรแบบนี้มาก่อน RNA ของไวรัสชนิดนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่พวกเราทำการทดสอบเลยหารูปแบบ pattern ที่แท้จริงของมันไม่ได้เลยครับยังกับว่าไวรัสชนิดนี้มีการวิวัฒนาการตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่ท่านผบ.ครับจะได้รับรายงานจากลูกน้องคนหนึ่งว่า ในตอนนี้ได้มีตำรวจกับคู่หูสองนายได้อ้างครับว่ารู้จักกับเชื้อไวรัสชนิดนี้เป็นอย่างดี และรู้จักกับคนที่คิดค้นมันขึ้นมาด้วย รวมไปถึงหนทางที่อาจจะรักษาได้ครับผบ.ที่ยินแบบนั้นก็เลยสั่งสอบตำรวจนายนั้นอย่างเร่งด่วนที่สุด จนพวกเขาได้รู้ว่าความรู้ทุกอย่างของไวรัสโจนาสนั้น อยู่ในแล็ปท็อปของครูอีที่โรงเรียนมัธยมปลายไฮโยซานครับที่ในเครื่องนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เป็นได้ผบ.ที่รู้แบบนั้นครับก็เลยสั่งให้คนของเขารีบเดินทางไปเอาแล็ปท็อปเครื่องนั้นกลับมาที่ศูนย์กักกันในทันที ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพี่เฉิมเพื่อนสนิทของอึนจีกันบ้าง หลังจากที่เขาเดินทางมาถึงที่ศูนย์กักกันนี้ได้ไม่นาน ก็ได้เจอเข้ากับอึนจีครับที่เพิ่งมาถึงที่นี่เหมือนกัน ที่เฉิมเนี่ยก็มองว่าลักษณะอาการของเธอดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับเธอดูสดใสมากขึ้นไม่เหมือนอึนจีคนเดิมที่เขาเคยรู้จัก ก็เลยถามครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่าอึนจีก็เลยตอบกลับไปเพียงแค่ว่าฉันเปลี่ยนไปแล้ว และตอนนี้ฉันก็หิวมากๆเลยด้วย เฉิมก็เลยถามครับว่าเธอหิวอะไรฉันมีข้าวกล่องอยู่ เอาไปกินสิ แต่สิ่งที่อึนจีหิวครับ กลับไม่ใช่ข้าวกล่อง ฉันหิวนายต่างหากล่ะ ไอ้เฉิม ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของดาดฟ้าโรงเรียนไฮโยซานกันต่อ หลังจากที่ทุกคนสู้กับกวีนำไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหนื่อยกันมากๆเลยครับ คิดว่าเรื่องราวความวุ่นวายในคืนนี้เนี่ยน่าจะจบลงได้สักทีจนกระทั่งนำราได้บอกกับทุกคนอีกครั้งว่า พวกเขาน่ะมาถึงกันแล้วแหละ เพื่อนๆหลายคนก็ตกใจเลยสิ เดี๋ยวนะนำรา ใครมากันน่ะ อย่าบอกนะว่าพวกซอมบี้ไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลย ซึ่งหลังจากนั้นไม่เกิน 10 นาทีครับฮอให้ความช่วยเหลือของพวกทหาร ก็ได้เดินทางมาถึงที่ดาดฟ้าโรงเรียนนี้กันอีกครั้ง พร้อมกับภารกิจในการเก็บกู้แล็ปท็อปของครูอี ให้ออกมาจากห้องแลบของโรงเรียนนี้ให้ได้ครับ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็ดีใจกันใหญ่สิครับ คิดว่าฝันร้ายในครั้งนี้น่าจะจบลงได้สักที พวกเรารอดตายกันแล้ว ทางทหารได้บอกกับเด็กๆครับ ว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อทำภารกิจเก็บกู้แล็ปท็อป เมื่อไหร่ก็ตามที่งานของพวกเราสำเร็จ ถ้าไม่มีคนไหนที่อุณหภูมิต่ำกว่าเกณฑ์ ทุกคนครับจะถูกพาตัวกลับไปที่ศูนย์กักกันในทันที โอเคเปล่า ตอนนี้ครับก็รอกันอยู่เฉยๆ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเอง ซึ่งคนที่ลุ้นที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเซียวบี้นำรานั่นแหละครับ ที่กลัวว่าอุณหภูมิตัวเองจะต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งพอพวกทหารวัดแล้วเนี่ยก็ต่ำกว่าเกณฑ์จริงๆครับ 34 องศา แต่พวกเขาไม่ได้ติดใจอะไรในตรงจุดนี้ เพราะว่าซอมบี้จริงๆเนี่ยน่าจะต่ำกว่า 30 องศาครับ และแล้วภารกิจของทหาร 3 นายก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ เพื่อลงไปเก็บกู้แล็ปท็อปเครื่องนั้นให้กลับมาให้ได้ โดยการมาของพวกทหารในรอบนี้ครับทางฝั่งของแก๊งนักสาวธนูก็รู้เหมือนกัน นี่เลยเป็นโอกาสดีครับในการเริ่มจะทำบางอย่าง เพราะว่าพวกซอมบี้ในตอนนี้เนี่ยถูกเสียงเฮลิคอปเตอร์ครับล่อไปที่นั่นจนหมดแล้ว แก๊งสาวนักธนูตอนนี้จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วล่ะครับ ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์นั้นจะจากไป แต่ทุกอย่างก็ต้องล่าช้าลงเพราะว่าเจ้าอ้วนครับ มันยังคงบาดเจ็บอยู่ และเดินไม่ได้สักที ในขณะที่ทางฝั่งของทหารสามนายพร้อมกับอาวุธครบมือ ในตอนนี้ครับพวกเขาสามารถยิงฝ่าซอมบี้นับร้อย จนไปถึงในส่วนของห้องแลบได้เป็นที่เรียบร้อยทำการก๊อปปี้ข้อมูลในแล็ปท็อปเครื่องนั้นออกมา แล้วรีบออกจากที่นั่นเพื่อกลับขึ้นมาดาดฟ้าได้สำเร็จ โดยที่มีทหารคนไหนได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียว ทางผบ.ที่เห็นแบบนั้นครับก็เลยโล่งใจเลยสิครับ สั่งให้ทหารกลุ่มนั้นเอาของกลางกลับมา และช่วยเด็กๆทุกคนกลับมาที่นี่ด้วย กระบวนการอพยพของพวกเขาก็เลยเริ่มต้นขึ้นครับ ซึ่งดาดฟ้าในตอนนั้นฮอลงจอดไม่ได้ครับ นักเรียนแต่ละคนจะต้องขึ้นไปข้างบนได้ทีละคน อนโจก็เลยเสนอให้จีมินครับได้ขึ้นไปก่อนเป็นคนแรก เพราะว่าเธอนั้นจิตใจอ่อนแอที่สุดเลยก็ว่าได้ ส่วนคนที่เหลือครับก็ได้แต่รอคอยฮอด้วยความหวัง ในที่สุดแล้วมันก็จบลงสักที ก่อนที่อยู่ ท่านผบ.ครับก็ได้รับรายงานด่วนเข้ามา จากแคมป์กักกันเชื้อโรค ทหารครับได้พบศพของนายเฉิมที่ตายแล้วกลายร่างอย่างปริศนา ทางฝั่งทหารครับได้ใช้มาตรการฉุกเฉินเข้าไปจัดการกับเขาก่อนที่ผบ.ครับจะสั่งให้ย้อนดูกล้องวงจรปิดดูจึงได้เห็นว่ามีเซียวบี้อย่างอึนจีครับเป็นคนที่กินนายเฉิมนั่นเองครับผบ.ที่รู้แบบนั้นก็เลยสั่งให้ทหารทุกคนเนี่ยพุ่งเป้าในการจับตัวอึนจีมาขังให้ได้จนในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จก่อนที่พวกทหารจะรายงานบอกกับผบ.ว่าเด็กคนนี้ครับไม่เหมือนกับซอมบี้ตัวอื่นที่เราเคยเจอเธอคือคนที่ติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการให้เราเห็นแถมยังสามารถผ่านจุดคัดกรองเบื้องต้นของพวกเรามาได้ด้วยผบ.ที่ยินแบบนั้นก็เครียดเลยสิครับอะไรกันอีกวะเนี่ยเขาเลยสั่งให้ฮอที่กำลังเก็บกู้ทีมแล็ปท็อปครับยกเลิกภารกิจในการช่วยเหลือนักเรียนเดี๋ยวนี้แล้วรีบเดินทางกลับศูนย์บัญชาการในทันทีเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปครับที่จะรับนักเรียนกลุ่มนี้กลับมาที่ศูนย์เพราะเรายังแยกไม่ออกว่าใครเป็นซอมบี้ที่แฝงตัวมากันแน่คำสั่งของทหารครับถือเป็นที่สิ้นสุดพวกเขาจัดการทิ้งตัวจีมินครับกลับคืนไปที่ดาดฟ้าเตรียมพร้อมจะเดินทางกลับไปที่ศูนย์บัญชาการโดยที่ไม่มีนักเรียนคนไหนได้กลับไปแม้แต่คนเดียวขนาดชองซานขอร้องกับพวกทหารครับว่าอย่างน้อยๆก็ขอให้มีพวกเราบางคนได้กลับไปเหอะแต่ทหารก็ไม่สนใจอยู่ดีครับก่อนที่ฮอให้ความช่วยเหลือก็บินจากไปอย่างไร้น้ำใจความหวังของนักเรียนทุกคนก็แตกสลายเลยฮะมุงทีนี้แหละครับกลุ่มของชองซานทุกคนก็ได้รู้จักกับความสิ้นหวังที่แท้จริงสักทีที่บอกได้เลยว่าคงไม่มีใครครับจะมาช่วยพวกเขาออกจากที่นี่กันแล้วแน่ๆก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของสสกันบ้างในตอนนี้ครับเธอได้รับการสอบสวนจากทางทหารว่าเป็นสาเหตุหลักที่ปล่อยตัวนำโซจูหรือว่าพ่อของอนโจออกไปจากที่นี่ซึ่งทางสสก็ยอมรับนะครับว่าเธอคือตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าความสงสารเธอกลัวว่าพ่อครับจะไม่ได้เจอลูกสาวอีกครั้งสสพูดหน้ากล้องแบบนั้นเนี่ยออกหน้ากล้องยอมรับผิดทุกอย่างทำตัวเป็นฮีโร่ครับเพื่อหวังว่าจะใช้คลิปในเทปนั้นไปใช้หาเสียงในอนาคตนั่นเองที่ในตอนนี้เนี่ยนำโซจูพ่อของออนโจได้เดินทางมาเกินจะครึ่งทางแล้วครับและอีกไม่ไกลก็น่าจะถึงโรงเรียนฮโยซานระหว่างทางเนี่ยเขาได้เจอกับชายคนหนึ่งครับมาขอความช่วยเหลือด้วยเพราะว่าเมียของเขานั้นกำลังท้องอยู่และติดอยู่ในรถออกไม่ได้ครับชายปริศนาได้บอกกับโซจูว่าถ้าพวกซอมบี้มันแห่กันมาตอนนี้เนี่ยเมียกับลูกผมไม่รอดแน่ๆครับแต่พ่ออนโจก็พูดตรงๆกับชายคนนั้นนะครับว่าเขาช่วยอะไรไม่ได้จริงงานนี้จะต้องใช้เครื่องงัดเหล็กและเขาก็ไม่มีที่สำคัญเลยครับผมมีความจำเป็นต้องไปที่โรงเรียนไฮโยซันเพื่อช่วยลูกสาวก่อนเพราะฉะนั้นครับคุณเอาปืนของผมไปแล้วเอาตัวรอดให้ได้ซึ่งในตอนแรกครับชายปริศนากะจะใช้ปืนที่ได้มาเพื่อขู่นำโซจูครับให้ช่วยเขาให้ได้แต่โซจูก็ไม่สนใจอยู่ดีถ้านายอยากจะยิงก็ยิงมาได้เลยผมจะไปช่วยลูกสาวก่อนจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของผบ.กันต่อหลังจากที่เขาได้รับรายงานจากนักวิทยาศาสตร์ในค่ายที่บอกถึงผลการตรวจร่างกายของอึนจีจนได้รู้ครับว่าผลตรวจโรคของเธอนั้นเป็นทั้งบวกและลบในเวลาเดียวกันมันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเธอจะอยู่เฟสไหน เฟสของซอมบี้หรือว่าเฟสของร่างคนนักวิทยาศาสตร์พยายามจะอธิบายให้กับผบ.ได้เข้าใจครับมันเหมือนกับว่าปีศาจในร่างกายของเธอนั้นพยายามจะต่อสู้กับภูมิต้านทานอยู่เพื่อชิงความเป็นใหญ่กันไปกันมาครับมันเลยทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ตายและกลายเป็นซอมบี้เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเซียวบี้แทนนั่นเองและในตอนนี้ครับเราไม่มีอุปกรณ์อะไรที่บอกได้เลยว่าใครจะมีอาการแบบอึนจีได้บ้างทางผบ.ก็เลยสั่งครับว่าใครก็ตามที่มาจากเมืองฮโยซานเราจะต้องคิดไว้เสมอว่าคนคนนั้นติดเชื้อแล้วเป็นการติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการหรือว่าเซียวบี้นั่นเองคือมีซอมบี้อยู่เซียวหนึ่งและต้องจับตาดูคนที่เพิ่งมาถึงอย่างใกล้ชิดและเพิ่มมาตรการการกักตัวครับให้เข้มข้นมากขึ้นทางฝั่งสสแล้วก็ทีมของตำรวจคู่หูครับก็ไม่รอดเหมือนกันโดนพวกทหารครับลากตัวไปขังไว้ในอีกสถานที่ที่ล็อกปิดตายอย่างแน่นหนาโดยที่ไม่มีทีท่าเลยครับว่าพวกเขาจะออกไปจากที่นั่นได้อย่างง่ายๆก่อนที่ภาคการจะตัดกลับมาที่โรงเรียนฮโยซานกันอีกครั้งที่ในตอนนี้ครับมีฟ้าผ่าอย่างแรงซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าอีกไม่นานครับฝนมันกำลังจะตกแล้วมันก็เป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงทุกคนบนดาดฟ้าครับก็ดีใจสิแต่ดีใจกันอยู่พักหนึ่งครับที่อย่างน้อยนั้นเขาก็มีน้ำดื่มประทังชีวิตกันแล้วแต่ทุกคนก็ยังคงไม่ลืมนะครับว่าเพิ่งถูกหน่วยทหารทอดทิ้งมาก็เลยคิดว่าคงไม่มีใครมาช่วยเหลือพวกเขาได้อีกต่อไปแล้วและการใช้ชีวิตบนดาดฟ้าแบบนี้ก็คงไม่มีประโยชน์อีกต่อไปชองซันก็เลยเสนอกับเพื่อนๆของเขาครับว่าเราควรจะใช้โอกาสที่ฝนกำลังตกนี้มีฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างในการเดินทางออกจากตึกนี้กันดีไหมหลายๆคนก็ถามสิครับมันก็ได้แหละแต่คำถามคือเราจะหนีกันไปไหนล่ะชองซานก็เลยตอบครับว่าหลังโรงเรียนเรามันเป็นภูเขาที่ถ้าหากเดินข้ามไปได้มันจะไปเชื่อมกับอีกหมู่บ้านหนึ่งครับที่ติดกับเมืองฮโยซานเราจะไปขอความช่วยเหลือที่เมืองนั้นได้หลายๆคนครับก็เห็นด้วยกับแผนนี้เพราะว่าถ้าอยู่นี่กันต่อไปเนี่ยก็น่าจะตายกันอยู่ดียังไงไปเสี่ยงตายเอาดาบน่าจะดีกว่าแถมในตอนนี้ครับเสียงเม็ดฝนกระทบกับพื้นเนี่ยมันยังสามารถกลบเสียงฝีเท้าของทุกคนได้อีกด้วยแถมยังชำระล้างกลิ่นในตัวของพวกเขาให้พวกซอมบี้รับสัมผัสได้ช้าลงชองซันก็เลยบอกกับทุกคนครับว่าถ้าเกิดว่าแผนการนี้มีอะไรผิดพลาดแล้วก็เขาจะอาสาตัวเองครับเป็นคนตะโกนขึ้นมาเป็นตัวล่อให้ทุกคนได้รอดชีวิตออกไปเองยังไงเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับก็คือเพิ่งบอกรักสาวไปแต่สาวไม่รักตนกลับไงแม่น่าสงสารชองซานจริงๆแต่อนโจก็บอกครับว่านายคงไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกมั้งงานนี้จะไม่มีใครที่ต้องตายอีกแล้วปฏิบัติการการเปลี่ยนที่อยู่ครับมันก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการชองซานนำเพื่อนๆทุกคนครับลงบันไดไปเคลียร์ทีละชั้นที่ถึงแม้ว่าจะมีซอมบี้กระจายอยู่ทั่วทั้งตึกทั้งเสียงฝนกับเสียงฟ้าผ่าครับมันก็ช่วยกลบเสียงพวกเขาได้จริงๆไม่มีซอมบี้ตัวไหนเลยครับที่กระโจนใส่พวกเขาเลยก็ว่าได้ในขณะที่ทางฝั่งของแก๊งสาวนักธนูหลังจากที่แผนหลบหนีตอนฮอมาถึงเนี่ยพวกเขาจะล้มเหลวไม่เป็นท่าอีกแล้วครับเพราะว่าแบกเจ้าอ้วนไปไม่ไหว เวลามันก็มีน้อยเกินไป ตอนฝนตกก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พวกเขาจะแก้ตัวกันอีกครั้ง ในการเดินฝ่าสายฝน โดยมีเป้าหมายก็คือ เดินออกไปทางด้านหลังของโรงเรียนที่มีภูเขาอยู่ครับเรียกได้ว่ามันคือทางเดียวกันกับทางกลุ่มของชองซานเลยก็ว่าได้ ทั้งสองทีมครับจึงทำทุกอย่างได้ดีกันแล้ว จนกระทั่งชองซานที่กำลังเดินออกจากตึกครับก็ได้เห็นร่างของคุณแม่ ที่ในตอนนี้ได้กลายเป็นซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อยกำลังยืนอยู่ข้างหน้าตัวเองครับชองซานที่เห็นแบบนั้นก็อึ้งแดกไปเลยสิไม่นะครับแม่ ก่อนที่แม่ครับจะพุ่งตัวเข้าไปกัดที่ร่างกายของชองซานชะตากรรมของเขาแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นจะเป็นอย่างไรต่อไป จะสามารถเดินทางไปถึงในส่วนของภูเขาหลังโรงเรียนได้หรือไม่ งานนี้ครับจะมีใครที่ต้องตายจากแผนการนี้หรือเปล่า อันนี้ครับเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อในมัธยมซอมบี้ EP ต่อไป เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง และจากเรื่องราวใน EP นี้ครับได้จบลงไป ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องวิธีการรักษาเชื้อโรคซอมบี้สุดร้ายกาจชนิดนี้นั่นเองครับ เพราะถ้าเรามาคิดกันดูดีๆแล้ว พวกซอมบี้ครับคือสิ่งที่เรียกว่าศพเดินได้ และการที่ศพมันเดินได้เนี่ยก็เกิดจากสิ่งที่ควบคุมศพอยู่ครับ มันคือพวกไวรัสนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเขาสามารถหายาฆ่าไวรัสมาได้จริงๆก็เท่ากับว่าศพศพนั้นครับไม่มีไวรัสที่คอยควบคุมร่างกายอยู่ ก็จะต้องกลับกลายเป็นศพต่อไปตลอดกาลมันก็เลยหมายความว่าใครก็ตามครับที่ได้เคยกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว คนคนนั้นไม่มีสิทธิ์จะกลับมามีชีวิตอีกแน่ๆแต่สิ่งที่ขัดแย้งกับความคิดนี้เลยก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจินซู ลูกชายของครูอีนั่นเองครับเพราะถ้าเราลองมองย้อนไทม์ไลน์กลับไปดูกันดีๆแล้ว จะพบว่าทุกอย่างครับมันเริ่มต้นด้วยการที่จินซู ถูกนักเลงกลุ่มหนึ่งแกล้งอย่างหนัก ครูอีก็เลยทนไม่ไหวครับ คิดค้นไวรัสร้ายนี้ขึ้นมา เพื่อฉีดเข้าสู่ร่างกายของจินซู และมันครับก็ได้เปลี่ยนให้ร่างกายของเขากลายเป็นซอมบี้ จะว่าเป็นเซลบี้ก็ไม่น่าใช่ เพราะดูไร้สติสัมปชัญญะ แต่ครับ สิ่งที่เราเห็นจินซูในฉากแรกของ EP 1เนี่ย คือจินซูเขาเป็นคนนะสิ ก่อนจะถูกนักเลงกลุ่มนั้นทำร้าย แล้วค่อยเปลี่ยนร่างกายเป็นซอมบี้ทีหลังคำถามเลยก็คือจินซูครับสามารถกลับมาเป็นคนได้อย่างนั้นหรอ หลังจากที่เขาได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว หรือว่าซอมบี้มันสามารถรักษาได้จริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมให้คำตอบกับเพื่อนๆไม่ได้จริงครับ ยังไขปริศนาตรงจุดนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับคำตอบน่าจะอยู่ใน 3 EP สุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน ที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราอยู่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนต่อไปกำลังจะมาถึงในอีกไม่นาน และก่อนจะจากกันไป เรามาเล่นเกมกันดีกว่าครับ ถ้าคลิปนี้มียอดไลค์ถึง 6,000 ไลค์ก่อนบ่าย 3วันนี้แล้วเลยก็เจอกัน EP 10 บ่าย 3โมงเลยแล้วกัน ไม่ต้องรอนานครับ แต่ถ้ายอดไลค์ไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เจอกันบ่าย 3 อยู่ดีแหละ แอดพูดไปเฉยครับ ให้เหมือนมีอะไร แต่จริงๆ ก็ไม่มีอยู่ดี ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวไปตัดคลิป EP ที่ 10 กันก่อน เดี๋ยวจะลงบ่าย 3ไม่ทัน กราบสวัสดีครับ